สวัสดีค่ะ ดิฉัน สุภวรรณพุทธิวราวุธค่ะ เป็นพยาบาลประจำอยู่ศูนย์บริการสาธารณสุขสิบสุขุมวิทค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสอนทุกท่านในการประเมินสัญญาณชีพแบบเบื้องต้นกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องทราบว่าสัญญาณชีพคืออะไร สัญญาณชีพนะคะ คือตัวเลขที่บ่งบอกถึงการทำงานของร่างกายของเราค่ะ ถ้าเกิดร่างกายเราทำงานที่ปกติ ค่าสัญญาณชีพก็จะปกติ แต่ถ้าหากมีความผิดปกติของร่างกาย ก็จะมีการบ่งบอกของค่าสัญญาณชีพที่ผิดปกติไปเช่นกันค่ะ ซึ่งสัญญาณชีพนะคะ มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน หนึ่ง อุณหภูมิ สอง ค่าความดันโลหิต สาม การหายใจ สี่ ชีพจรค่ะ และวันนี้นะคะจะขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ ค่าการวัดออกซิเจนในเลือดค่ะ ค่ะ ตัวแรกที่จะสอนนะคะก็คือการวัดอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมินะคะเป็นตัวบ่งบอกว่าร่างกายของเรามีไข้หรือมีการติดเชื้อหรือมีการอักเสบนั่นเองค่ะ วิธีการวัดนะคะ เราจะใช้ประหลอดนะคะ กดตุ่มปิดเปิดปิดตรงนี้นะคะ เมื่อดังสังติดแล้ว ให้เหน็บไปใต้จักแร้นะคะ เหน็บไว้ในผ้านะคะ ไม่ควรที่จะเหน็บออกไปทะลุออกไป เมื่อเราเหน็บทิ้งไว้สักพักแล้วจะมีเสียงสัญญาณดังติ๊ดๆดังขึ้นมา หลังจากนั้นก็คือหยิบประหลอดมาอ่านค่าค่ะ ซึ่งค่าปกตินะคะจะอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ถ้าสูงกว่านั้นแสดงว่ามีไข้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะมีการวัดอุณหภูมิหลายวิธีค่ะ ทั้งแบบธรรมดาที่ใช้ประหลอดเหมือนสมัยก่อน กับปัจจุบันที่ใช้ดิจิตอลนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ อุณหภูมิที่อยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดจุดสี่ องศา ถ้าสูงกว่านั้นถือว่ามีไข้ ถ้าต่ำกว่านั้นลองตรวจสอบอีกทีว่าตำแหน่งประหลอดอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่า อย่างตัวอย่างนะคะ สามสิบเจ็ดจุดแปด อุณหภูมินี้ปกติหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ สามสิบเจ็ดจุดแปด ถือว่ามีไข้ค่ะ ลองตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ มีไข้หรือเปล่าคะ คำตอบก็คือ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ เป็นอุณหภูมิปกติของร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เรามาตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส มีไข้หรือเปล่าคะ คำตอบก็คือมีไข้นะคะ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ถือว่ามีไข้สูงนะคะ แล้ว สามสิบห้า องศาเซลเซียสล่ะคะ มีไข้หรือเปล่า ค่ะ อย่าเพิ่งตอบนะคะว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่ปกติ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปค่ะ เราควรจะเช็คว่าตำแหน่งประหลอดที่เราวัดเมื่อกี้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่า หรือรักแร้ของคนไข้นั้นเปียกหรือเปล่า ถ้าหากเปียกให้เช็ดให้แห้งแล้ววัดใหม่อีกครั้งนึงนะคะ เรามาทบทวนการวัดอุณหภูมิอีกครั้งนะคะ ขั้นแรกหยิบปรอทขึ้นมา ถอดปลอก จะมีตุ่มปิดเปิดนะคะ กดหนึ่งที เสียงเอียงสัญญาณดัง ใส่เข้าไปใต้รักแร้ให้ตรงกึ่งกลางนะคะ เราไม่ควรวัดผ่านผ้า แล้วก็วิธีการวัดไม่ควรให้ปรอททะลุไปด้านหลังนะคะ เมื่อวัดเสร็จแล้วจะมีเสียงสัญญาณดังแบบนี้ ให้หยิบปรอทขึ้นมาดูและอ่านค่าค่ะ ได้ สามสิบหกจุดห้า ค่ะ ถือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่ปกติไม่ได้มีไข้นะคะ ข้อควรระวังในการวัดปรอทก็คือ เราต้องเช็คให้ชัวร์ว่ารักแร้ไม่ได้มีเหงื่อเปียก ถ้าเกิดเปียกควรซับให้แห้งก่อนวัดทุกครั้งนะคะ สัญญาณชีพตัวที่สองนั่นก็คือการวัดความดันโลหิตนั่นเองค่ะ และสำหรับเครื่องวัดความดันนะคะ มีอุปกรณ์เพียงเท่านี้ค่ะ เครื่องวัดความดันและคัพที่จะใช้วัดนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องทำจิตใจให้สบาย บอกคนไข้ว่าไม่ต้องเครียดผ่อนคลายนะคะ หลังจากนั้นวาง เอาคัพนะคะ พันที่แขนของคนไข้ค่ะ วิธีการพันนะคะ เราจะพันให้เหนือจากตรงข้อพับขึ้นมาสองนิ้ว จุดสังเกตนะคะ ตรงสายต่อจะอยู่ตรงหน้าแขนของเราแบบนี้ แล้วก็พันค่ะ เมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ นั่งวางแขนให้สบาย กดตุ่มสตาร์ท หลังจากนั้นเครื่องวัดความดันจะทำการวัดค่าค่ะ เมื่อวัดเสร็จแล้วนะคะ จะมีค่าขึ้นมาทั้งหมดสามค่าค่ะ โดยตำแหน่งการพันคัพที่ถูกต้องนะคะ คัพจะต้องอยู่ที่แขนคนไข้นะคะ ระดับเดียวกับหัวใจดังรูปนี้นะคะ เพราะจะได้ค่าความดันที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าคนไข้อยู่ในท่านอนก็สามารถวัดได้ดังรูปนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ ค่าความดันเวลาเราวัดขึ้นมาแล้วจะมีค่าขึ้นมาสามค่านะคะ เราจะให้จำว่าบนล่างชีพจรนะคะ ซึ่งค่าแรกคือค่าบน ค่าบนเป็นตัวบ่งบอกว่าหัวใจบีบด้วยแรงดันเท่าไหร่ ค่าล่างเป็นตัวบ่งบอกว่าหัวใจคลายด้วยแรงดันเท่าไหร่ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายที่อยู่ล่างสุดนั่นก็คือชีพจรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายในภายหลังนะคะ หลังจากเราวัดเสร็จแล้วนะคะ จะมีค่าขึ้นมาทั้งหมดสามค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ แล้วก็เจ็ดสิบหกนะคะ ให้เราอ่านว่าค่าความดันโลหิตตัวบน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวล่าง แปดสิบ และชีพจรเต้นที่ เจ็ดสิบหก ครั้งค่ะ อย่างตัวอย่างที่เอามาให้ดูอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าค่าความดันมีให้จำมากมาย ไม่ว่าค่าสูงหรือค่าต่ำ วิธีการจำง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวบนเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวล่างเกิน เก้าสิบ อันนี้ถือว่าความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ แต่จะให้จำได้ advance กว่านี้นะคะ ถ้าเกิดค่าความดันโลหิตอยู่สูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถือว่าความดันโลหิตสูงค่ะ แต่ถ้าอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถือว่าความดันโลหิตเริ่มสูงแล้ว แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่านั้น ถือว่าความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นเองค่ะ แต่ไม่ควรต่ำกว่า เก้าสิบ นะคะ นั่นจะถือว่ามีภาวะความดันโลหิตต่ำนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ กดค่าความดันไป ค่าความดันขึ้นดังนี้ จะตอบว่ายังไงดีก็คือคำตอบก็คือตัวบน หนึ่งร้อยสิบเก้า ตัวล่าง เจ็ดสิบแปด และชีพจร เจ็ดสิบห้า ครั้งค่ะ วิธีการเขียนนะคะ จะเขียนดังนี้ค่ะ เราเขียนว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ทับ เจ็ดสิบแปด นะคะ ชีพจร เจ็ดสิบห้า ครั้ง เรามาดูนะคะว่าเคสนี้ความดันโลหิตสูงหรือเปล่า ดูตัวบนนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นี่อยู่ในช่วงไหนเอ่ย อยู่ในช่วงของสีเขียวคือน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตัวล่าง เจ็ดสิบแปด อยู่ในช่วงน้อยกว่าแปดสิบ นั่นเองค่ะ ถือว่าเคสนี้เป็นความดันโลหิตปกตินั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ กดค่าความดันไปปุ๊บ ค่าความดันขึ้นมาแบบนี้ ตอบว่าค่าความดัน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ทับ แปดสิบห้า ชีพจร หกสิบหก หกสิบสอง ครั้งค่ะ ซึ่งดูจากตัวบนนะคะ ตัวบน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จะอยู่ในเลนส์ของสีเหลืองนะคะ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของเริ่มสูงและ และ แปดสิบห้า ตัวล่างนะคะ ก็คือยังอยู่ในเลนส์สีเหลืองเช่นกันนะคะ ถือว่าเคสนี้เป็นเคสความดันเริ่มสูงแล้วนะคะ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปกดค่าความดันขึ้นมาปุ๊บ ค่าความดันขึ้นแบบนี้ค่ะ เราอ่านว่าค่าความดัน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ทับ หนึ่งร้อยสอง นะคะ ชีพจร เจ็ดสิบ ครั้งค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตัวบนคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งอยู่ในช่องเลนส์ของสีส้ม และตัวล่างนะคะ หนึ่งร้อยสอง ค่ะ ก็คืออยู่ในเลนส์สีส้มเช่นกันนะคะ เคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ความดันโลหิตสูงแล้วนะคะ มาตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ กับความดันโลหิตนะคะ เมื่อกดค่าไปแล้วขึ้นแบบนี้ค่ะ ความดัน แปดสิบเจ็ด ทับ ห้าสิบ ชีพจร แปดสิบห้า ครั้งนะคะ ถือว่าต่ำนะคะ ตัวบน แปดสิบเจ็ด นะคะ อยู่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ๊ะ ดูเหมือนจะปกติ แต่อย่าลืมนะคะที่เราแจ้งไว้ว่าตัวบนไม่ควรต่ำกว่า เก้าสิบ นะคะ ถ้าเกิดต่ำกว่า เก้าสิบ ถือว่าเป็นความดันโลหิตต่ำนะคะ ถ้าเจอเคสแบบนี้แนะนำให้คนไข้นอนราบนะคะ หรือว่านอนหัวต่ำเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะ คุ้นๆกันบ้างไหมคะสำหรับกระดาษใบนี้ เวลาเราไปโรงพยาบาลนะคะ จะให้วัดความดันด้วยตัวเอง พอเราวัดความดันเสร็จแล้ว เราจะพบว่าเขาจะให้กระดาษใบนี้มา ทุกคนก็งง อ้าว เราเคยเรียนกันว่า การวัดความดันจะต้องจำบนล่างและชีพจรใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ค่าชีพจรก็คือจะเรียงจากซ้ายไปขวา นั่นคือบนล่างและชีพจรเช่นกันค่ะ แบบนี้นี่เองนะคะ บนล่างชีพจร อย่างนี้อ่านว่าค่าความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทับเก้าสิบสาม ชีพจรอยู่ที่ เก้าสิบหก ครั้งนะคะ เคสนี้ความดันโลหิตสูงไหมเอ่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด วิธีการจำง่ายๆที่เคยบอกนะคะ ถ้าเกิดค่าความดันเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไป ถือว่าความดันโลหิตสูงค่ะ บางสถานที่นะคะ เมื่อวัดความดันจะได้กระดาษมาแบบนี้ค่ะ ก็คือ บนล่างชีพจรเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อ่านว่าค่าความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชีพจร หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ เคสนี้ถือว่าความดันโลหิตเริ่มสูงนะคะ เพราะตัวบนเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปแล้วนะคะ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยค่ะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการวัดความดันโลหิต ตัวต่อไปก็คือชีพจร ชีพจรนะคะ หมายถึงการเต้นของหัวใจในหนึ่งนาทีนั่นเองค่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าหัวใจของเราเต้นกี่ครั้งคะ ตุบตุบ ตุบตุบ เรามาวัดกันดูนะคะ วิธีการวัดนะคะ วางมือลงในตำแหน่งตรงข้อพับแบบนี้ หาตำแหน่งที่ชัดที่สุดที่จะสัมผัสถึงชีพจร มันจะเป็นตุบตุบ ตุบตุบ เมื่อได้ตำแหน่งที่ชัดเจนแล้ว จับเวลาหนึ่งนาที แล้วเริ่มนับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างคลิปเสียงหัวใจเต้นนะคะ ลองนับดูว่าได้กี่ครั้งนะคะจบไปแล้วสำหรับคลิปเมื่อกี้นะคะ มีใครนับทันไหมคะว่าชีพจรเมื่อกี้เต้นกี่ครั้ง เฉลยก็คือ หกสิบสอง ครั้งต่อนาทีนั่นเองค่ะ วิธีการวัดนะคะ เราจะใช้นิ้วมือของเรานะคะ วางไปที่ข้อมือนะคะ ในตำแหน่งที่เรารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของหัวใจที่เต้น ตุบตุบ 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 หนึ่งครั้ง รับว่าเป็นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จับเวลาให้ได้หนึ่งนาทีค่ะ สำหรับใครที่ไม่แม่นในการนับชีพจรนะคะ ไม่ต้องตกใจไป เพราะปัจจุบันนะคะ เวลาเราวัดความดันค่าชีพจรก็จะขึ้นให้ค่ะ ก็คือนั่นตัวล่างนั่นเอง อย่างในรูปก็คือ เจ็ดสิบหก ครั้ง นั่นหมายความว่าในหนึ่งนาทีหัวใจเต้น เจ็ดสิบหก ครั้งนั่นเองค่ะ ส่วนค่าที่ปกตินะคะ ชีพจรคนเรานะคะ ควรเต้นอยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีค่ะ ถ้าเกิดมากกว่านั้นถือว่ามีความผิดปกตินั่นเองค่ะ ง่ายๆกันใช่ไหมคะ สำหรับการวัดชีพจรนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะว่าเราวัดความดันค่าตัวล่างจะเป็นตัวบ่งบอกถึงชีพจรนั่นเองค่ะ เราสามารถอ่านค่านั้นได้เลย ต่อไปตัวที่สี่นะคะ นั่นคือการหายใจนั่นเองค่ะ ค่าการหายใจนะคะ ดูได้จากการหายใจเข้า หายใจออก หน้าอกของคนไข้จะมีการกระเพื่อมขึ้น กระเพื่อมลง ให้นับว่าเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งค่าปกตินะคะ จะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ครั้งต่อนาทีนะคะวิธีการวัดหายใจจำเป็นจะต้องมีนาฬิกา เพราะว่าเราจะต้องวัดให้ครบหนึ่งนาทีค่ะ อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างของการนับหายใจนะคะ เวลาคนไข้หายใจเข้า ท้องจะยกขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็เวลาหายใจออกท้องจะยุบลง การยกขึ้นของกระบังลม และก็ยุบลงของกระบังลมเนี่ย หรือยกของท้องนะคะ ก็คือจะนับเป็นหนึ่งครั้งนั่นเอง และสุดท้ายที่เพิ่มเติมให้นั่นเองนั่นก็คือการวัดค่าออกซิเจนนะคะ ปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่เราอยู่ในช่วงของโควิดนะคะ เราก็ได้รู้จักเครื่องนี้มากขึ้นนะคะ เครื่องตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าค่าออกซิเจนในเลือดของเราอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ โดยวิธีการใช้นะคะ ให้กดปุ่มเปิด จะมีฟันสัญญาณขึ้นนะคะ แล้วหนีบไปที่นิ้วแบบนี้นะคะ รอให้ตัวเลขขึ้น แล้วก็อ่านค่าค่ะซึ่งค่าตัวแรกนะคะ คือตัวบน ตัวบนคือค่าออกซิเจนในเลือดค่ะ ส่วนตัวล่างสีเขียวนี้นะคะ จะหมายถึงชีพจรค่ะ ค่าออกซิเจนในเลือดนะคะ ค่าปกติจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าผิดปกติก็คือจะต่ำลงมาคือ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วก็คือจะต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เอารูปตัวอย่างของเครื่องวัดออกซิเจนแต่ละแบบมานะคะ จะเห็นว่ามันจะขึ้นทั้งสองค่า ค่าบนและค่าล่างนะคะ ซึ่งค่าบนนั่นคือค่าออกซิเจนในเลือดนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างแรกก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่สอง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวอย่างที่สาม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าล่างก็คือค่าชีพจรนั่นเองค่ะ นอกจากเครื่องวัดความดันที่สามารถดูค่าชีพจรได้แล้ว เครื่องวัดออกซิเจนแซทก็สามารถดูค่าชีพจรได้เช่นกันค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการวัดสัญญาณชีพและการประเมินสัญญาณชีพนะคะ ขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าสัญญาณชีพมีอะไรบ้าง หนึ่ง อุณหภูมิ สอง ค่าความดันโลหิต สาม ชีพจร สี่ การหายใจ และเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งคือ ห้า ค่าวัดออกซิเจนในเลือดนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วกับการสอนการประเมินสัญญาณชีพนะคะ หวังว่าคลิปของเราจะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้น และหวังว่าพวกท่านจะประเมินสัญญาณชีพกันได้ถูกต้องนะคะ และวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ